เข้ามาใกล้ๆชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกัญญา ฤทธิ์จัตุรัสเจ้าค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างจะถามถึงใคร
จะถามถึงแม่ที่เสียไปแล้วเจ้าค่ะ
คุณแม่เสียไปแล้วคุณแม่ชื่ออะไร
นางจันฤทธิ์จัตุรัสเจ้าค่ะ
นางจันจตุรัส ตายไปกี่ปีแล้ว
35 ปีแล้วเจ้าค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนตาย
63 เจ้าค่ะ
ท่านเทวดามารดาชื่อนางจันตายไปแล้ว35ปี ตายตอนอายุ63ปีบัดนี้อยู่ดีอยู่ร้ายอยู่สุขอยู่ทุกข์ยังเวียนเวียนอยู่ที่หนใด
ชื่อนางจันใช่ไหมท่าน
นางจันจตุรัส
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนอ
63ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
35 ปีเจ้าค่ะ
35 ปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ปอดติดเชื้อเจ้าค่ะ
ปอดติดเชื้อ
ทำอาชีพอะไรหนอ
ชาวไร่ชาวนาเจ้าค่ะ
เกษตรกรชาวไร่ชาวนา
ชื่อนางจันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายไป30 ปีกว่าแล้วใช่ไหมหนา
35ปี
นางจันอยู่จังหวัดอะไรแล
จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าค่ะ
บุรีรัมย์
เดี๋ยวก่อนนะท่านเอ๋ย ข้าเห็นถนนเลยและเสาไฟนั่นแหละหนา ขอข้าเพ่งดูก่อนแหละครับ คืออะไรกันหนาแหละท่านแล
มีถนนผ่าเข้าไปที่บ้านที่อะไรหรือเปล่า
มีเจ้า
มีเสาไฟกับเขาบ้างหรือเปล่าแถวบ้าน
มีแต่เป็นข้างนอกเจ้าค่ะ
เสาไฟอยู่นอก แต่ถนนเข้าไปในบ้าน
เจ้าค่ะ
บุรีรัมย์
ขอเวลาหน่อยนะท่านเอ๋ย
ได้เลย
ขอดูเลยก่อนแหละนะว่าจิตนั้นอยู่ตรงไหนแหละครับอยู่ที่แดนใดหนาแหละท่านแล อันลูกเต้าของเขามีไหมแล ที่มีแท้มีรถตู้หรืออะไรหนา มีไหมเล่าไหนข้าถามเจ้าหน่อยครับ
มีหลานชายเจ้าค่ะ
นี่แหละหนาจิตห่วงตรงนั้นเอ๋ยเห็นถนนหนทางรถตู้แหละท่านแล อันหลานชายรักมากหรืออะไรหนาทำไมจิตถึงอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เขาขับรถตู้ส่งผู้โดยสารขึ้น
นั่นแหละไปตรงนั้นแหละท่านเอ๋ยติดตามกันเลยนั่นแหละหนายังไปด้วยกันนั่นแหละครับข้าเห็นภาพเช่นนี้หนาแหละท่านแล
แล้วเขาเลี้ยงกันมาหรือเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงเจ้าค่ะ
หรือ
แม่เสียก่อน
แม่เสียก่อนไปนานแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่ลูกเธอจะออกมาเหรอ
ลูกเป็นลูกของพี่สาวเจ้าค่ะ
เป็นลูกของพี่สาวเหรอแล้วเขารู้จักกันหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
เขาเห็นหน้ากันหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เขาไม่เคยเห็นหน้ากัน
เจ้าค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นหน้ากันแล้วไปรักไปห่วงกันได้ด้วย
จิตผูกพันไงท่านเอ๋ยเพราะรักเลยเชื้อลูกหลานกูนั่นแหละหนาถึงให้ข้าต้องงงนี่ไงคราเห็นถนนหนทางหนาเสาไฟวิ่งแล่นไปมีรถตู้คันหนึ่ง
เจ้าค่ะ
วิ่งไปตามถนนหนทางแหละท่านหนาเพราะจิตอยู่ตรงนั้นนั่นแหละคราเพราะยึดหนาไปกับลูกกับหลานแหละท่านแล
อ๋อห่วงลูกรู้ว่าลูกมีหลานออกมาก็เลยไปห่วงหลานแทน
เจ้าค่ะ
ไปนั่งรถไปกับหลานไปเก็บค่าโดยสารด้วย <laughs> เอาจะทำยังไงดีนะ
นี่แหละลูกหลานเคยเอ่ยไว้ บุญปู่ย่าตายายนั่นแหละหนาปกปักรักษาแคล้วคลาดแหละครานางเลยได้ทีหนาแหละท่านแล
ขอปู่ย่าตายายคุ้มครองเมตตาดูแลด้วย
เจ้าค่ะ
กระโดดขึ้นรถเลยใช่ไหม
จะเหลืออะไรแหละท่านเอ๋ยเรียกขนาดนั้นเลยแหละหนานี่ก็ยิ่งลูกหลานกูด้วยสิคราถูกต้องแล้วหนาใช่ไหมเล่าแล
ตามนี้
เจ้าค่ะ
ก็ อยากจะให้แม่ไปเกิดหรือยัง
อยากแล้วเจ้าค่ะ
อยากให้แม่ ไม่ต้องไปเกาะรถแล้วไปเกิดเลยดีกว่า
นางจันได้ยินไหมเล่าเขาเรียกเจ้าไปเกิดนั่นแหละนะมาก่อแก่อยู่กับรถตู้ได้ยังไงคราถึงข่าวต้องเปลี่ยนภพภูมิหนาไปเกิดใหม่แล
สาธุ ต้องการให้ไปเกิดต้องใช้เวลาต้องทำอะไรบ้างท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยส่งดวงวิญญาณหนอ ควรจะได้60 วันนั่นแหละพอได้ไหมเล่าคาและท่านแล
ได้เจ้าค่ะ
ได้เมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มพรุ่งนี้เลยเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้จัดให้แม่เลย
งั้นนางจันไปเกิดใหม่หนาให้เธอนำรถตู้มาให้มันด้วยคราหากเกิดใหม่หนามันจะคารถตู้นั่นแหละ
อ๋อมันจะเป็นเจ้าแม่รถตู้เราไปซื้อรถตู้เล็กๆมาหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ให้เขาได้เกาะเกี่ยวไป
เจ้าค่ะ
ตามนี้แล้วนางจันเอาอะไรอีกข้าวปลาอาหารการกินเอาไหม
เจ้าค่ะ
ข้าวปลาอาหารท่านเอ๋ยรถตู้เลยไม่เคยเกรงนั่นแหละนะข้างทางมีตลอดแหละคราสุดแล้วแต่หนาจะทำมาให้นั่นแหละ
เขาชอบไปสัญจรเพราะนั้นอะไรก็ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาหารการกินจัดมาให้ละกัน
เจ้าค่ะ
เสื้อผ้าเอาไหม
ชุดขาวหนึ่งชุดท่านเอ๋ยหนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มเลยนั่นแหละนะหนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มนั่นแหละคราสังฆทานหนึ่งชุดหนาแหละท่านแลปล่อยสัตว์ให้มากหน่อยท่านเพราะชีวิตนั้นอยากราบรื่นนั่นแหละนะปล่อยปลาไหลให้ได้สัก30 ตัวครา
เจ้าค่ะ
ได้ไหมหนาแหละท่านแล
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลยลูกจัดให้เลยพร้อมแล้วพรุ่งนี้บวชเลย สาธุนางจันไม่ต้องไปเกาะหลานแล้วไปเกิดก่อนค่อยว่ากันไปทำธุรกิจรถตู้ <laughs> ตามนี้บ๊ายบาย ขอบคุณท่านเทวดา